เดี๋ยวลุงพาไปดูที่ออนไอลูก
เจอกันเย็นๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่พิเศษสุดก็คือมีน้องนาตาชาค่ะ เรารู้สึกเราโชคดีอย่างที่ฟลุคบอกอ่ะคือถึงแม้เราจะต้องเลื่อนการแต่งจากตอนนั้นแล้วมันก็ ผ่านเวลามานาน
ไม่มีจังหวะจัดสักทีอ่ะจนกระทั่ง่
ใช
วันที่มันเหมาะสมในจังหวะที่พวกเราคิดว่าเขาเนี่ย พูดได้แล้ว
เขารู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้วใช่ถ้าเขามาเลเซถ้ามันพร้อมก่อนสักปีหนึ่งที่ผ่านมามันก็ยังกึ่งๆคือพูดได้แต่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็รอด้วยล่ะค่ะ
ผมรู้สึกอบอุ่นดีผมรู้สึกว่ามันก็ครบดีเนาะคือ
เนี่ยพูดแล้วมันก็ปลื้มนิดนึงอ่ะคือเราก็รู้สึกว่า เรามองไปแล้วแบบ
อ่ะ เดี๋ยวร้องไห้สิ
ฮะ
เดี๋ยวร้องไห้สิเดี๋ยวร้องไห้สิ
ไม่อันนี้คือแบบเฮ้ยเขามาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ในความโชคร้ายตอนนั้นที่ถูกเลื่อนงาน
ซึ่งตอนนั้นเขาร้องไห้เยอะมากครับเพราะว่ามันเตรียมงานไว้เยอะแล้วแล้วก็มันก็รู้สึกว่าเหมือนทำไมต้องเป็นเรา
พอมาในวันนี้เรารู้สึกว่าเป็นความโชคดีแล้วแหละในวันนั้นมันเราเศร้าก็จริงแต่ว่า หาน้อยคนนะที่จะได้มีลูกมาร่วมงานแต่งด้วย
อืม
แล้วก็เขาได้ร่วมโมเมนต์มีภาพที่น่ารักเป็นความทรงจำทั้งชีวิตอย่างเงี้ยเลยก็รู้สึกว่าเราโชคดีวันนั้นค่ะ
ใช่